โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้กระบะสองคันนี้จี้กันสุดๆเลยฮะ โอ้ควันนี่สุดๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงครับ วันนี้เราอยู่กับเรียกว่าซุปเปอร์คาร์ที่เป็นซุปเปอร์คาร์แห่งยุคที่เกิดมาเพื่อซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆรู้จักเขาเป็นอย่างดี นั่นก็คือ Iron Man นั่นเอง เมื่อเราพูดถึง Iron Man เราจะนึกถึง Audi อาร์ แปด หรือ Audi อาร์ แปด นั่นเองครับผม ซึ่งคันนี้เป็นโฉมโมเดลล่าสุดนะครับ เรียกว่าเป็น gen สุดท้ายและจะไม่มีการผลิต Audi อาร์ แปด ที่เป็นเครื่อง วี สิบ อีกต่อไปในโลกนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันเลยนะครับมาชมความสุดคันนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Target Car Center Thailand นะครับที่ได้อนุเคราะห์รถคันนี้มาให้เรารีวิวกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ตึงจริงๆครับ Target Car Center Thailand นะครับก็เรียกว่ามีรถหลากหลายมากๆนะครับซูเปอร์คาร์นะครับหรือแม้กระทั่ง Brabus ซึ่งที่นี่นะครับเป็น dealer แห่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่จำหน่าย Brabus นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับสามารถมาได้ที่ Target Car Center Thailand ครับผม นี่คือ Audi อาร์ แปด วี สิบ Performance Quattro นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้นี่เรียกว่าเป็นตัว Top of the line มีเหนือกว่าคันนี้อยู่อีกคันเดียวก็คือตัว อาร์ แปด จี ที นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าคันนั้นหายากไปอีกนะฮะ สามร้อยสามสิบสาม คันทั่วโลกนะครับผม ก่อนหน้านี้ Audi มีการเกริ่นมาก่อนนะครับว่าเฮ้ยเขาจะไม่ผลิตเครื่อง วี สิบ ในรุ่น อาร์ แปด อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็น Pure อี วี ไปเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยข่าวลือก็ออกมาสักพักหนึ่งจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวแทนของ อาร์ แปด มานะฮะ และที่สำคัญ อาร์ แปด เนี่ยจบรายการผลิตไปแล้วเมื่อปีที่แล้วคือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองทำให้คันนี้นะฮะเป็นที่ต้องการในตลาดของรถซูเปอร์คาร์มากๆ เพราะว่ามันเป็นรถที่ณวันนี้คุณจะหาคุณต้องไปซื้อมือสองเท่านั้น เพราะคันสุดท้ายในโลกก็จบการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้วันนี้โอ้โหเป็นซุปเปอร์คาร์ที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคันหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับ Audi อาร์ แปด นะครับจริงๆเขามี สอง gen หลักๆนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น gen สองนะครับ gen แรกเนี่ยเขาเรียกว่า Type สี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี สองพันหก และก็จบลายผลิตในปี สองพันสิบห้า นั่นเอง และ gen ล่าสุดก็คือเขาเรียกว่า gen สอง นั่นเองครับหรือที่เรียกเป็นทางการว่า Type สี่ เอส นั่นเอง Type สี่ เอส เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบห้า นั่นเอง แล้วก็จบลายผลิตในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเองครับใน gen แรกนะครับหรือ Type สี่สิบสอง เนี่ยก็จะมีทั้งเครื่อง วี แปด นะครับซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับแล้วก็เครื่อง วี สิบ นั่นเองฮะแต่พอมาเป็นใน gen สอง นะครับหรือเรียกว่า Type สี่ เอส เนี่ยจะไม่มีเครื่อง วี แปด อีกต่อไปนะครับก็จะมีแต่ วี สิบ เท่านั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยคือเป็นโฉมล่าสุดและเป็นโฉมสุดท้ายของ Audi อาร์ แปด เลยทีเดียวนะครับถ้าแบ่งในเชิงของการขับเคลื่อน สอง ล้อกับ สี่ ล้อนะครับก็จะแบ่งได้ สอง รุ่นครับขับเคลื่อน สอง ล้อเขาจะเรียกว่า Audi อาร์ แปด วี สิบ Performance อาร์ ดับเบิลยู ดี หรือย่อมาจาก Rear Wheel Drive นั่นเอง เปรียบเทียบนะครับ ก็เหมือน Huracan Evo Rear Wheel Drive นั่นเองครับ กับคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นขับ สี่ นั่นเอง เขาจะเรียกว่า Audi อาร์ แปด วี สิบ Performance Quattro นั่นเอง ซึ่ง Quattro เนี่ยแปลว่า สี่ นั่นเอง ก็คือขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองครับผม และนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมีการผลิตทั้งตัว coupe และก็ตัว Spider นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็นตัว coupe นะครับที่เป็น วี สิบ Performance Quattro นั่นเองครับสำหรับตัว Spider ก็จะต่อท้ายด้วยคำว่า Spider ก็เป็นเปิดประทุนได้นั่นเอง และตัวที่ท็อปที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็คือ อาร์ แปด จี ที นั่นเอง ซึ่งมีการผลิตเพียงแค่ สามร้อยสามสิบสาม คันทั่วโลก และมีในไทย หนึ่ง คันด้วยเช่นกันครับผม คราวนี้นะครับมาเจาะลึกกับฟีเจอร์ของรถคันนี้กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยต่างกับ Gen หนึ่ง ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับไฟที่ดูล้ำมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ Daytime Running Light ตรงนี้นะฮะนี่คือรถของ Iron Man นะครับจะสังเกตเห็นว่าพอมาเป็นตัว Type โฟร์ เอส และเป็น Gen สุดท้าย ซึ่งอันนี้คือ minor change นะฮะ ก็จะมีการดีไซน์ให้ตรงนี้มีลักษณะเป็นตัว Y ทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมครับ นึกถึงรุ่นพี่ของเขาก็คือ Lamborghini Huracan Evo นั่นเองครับผม ซึ่งเขาก็จะมีคล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าคันนี้มันคือ ดี เอ็น เอ Lamborghini อย่างชัดเจน เพราะเครื่องคือเครื่องเดียวกันล้วนๆเลยนะครับ และคันนี้เป็น all wheel drive นะครับ เหมือนกับ Huracan Evo all wheel drive นั่นเองนะครับผม ซึ่งโอ้โห ตรงนี้นะฮะกระจังหน้าตรงช่องลมตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับทำให้คันนี้ดูดุดัน และคันนี้จัดคาร์บอนแพ็กเกจเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ตรงลิ้นหน้าทั้งหมดนี้นะฮะคาร์บอนหมดเลยนะครับผม ซึ่งโหต้องบอกเลยว่าดีไซน์นี่แบบล้ำยุคมาก ๆ เลยตั้งแต่ gen แรกของเขานะครับ Type สี่สิบสอง นะครับจนถึง Type โฟร์ เอส ซึ่งจะเป็น gen ล่าสุดเนี่ยต้องพูดเลยว่า Audi ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงในเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับ คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของ trunk หรือที่เก็บของด้านหน้ารถนั่นเองครับ ซึ่งปกตินะครับรถบ้านทั่วๆไปนะครับที่เก็บของจะอยู่ด้านหลังแน่นอนว่าคันนี้เป็น mid rear engine หรือเครื่องวางกลางเนี่ยที่เก็บของก็จะอยู่ด้านหน้านะครับวิธีการเปิดนะฮะมี สอง วิธีเปิดด้วยกุญแจก็ได้นะครับก็วิธีการเปิดนะครับง่ายๆแค่กดค้างตรงนี้นะครับเป็นปุ่มตรงกลางนี้ฮะอ่าก็จะ unlock unlock หนึ่ง step แล้วกดอีกทีครับ อ่า มันจะมีการ unlock สอง step ครับ ซึ่งคราวนี้เปิดขึ้นไปนี่โอ้โหเปิดเข้ามานี่หล่อมากๆครับต้องพูดเลยว่าที่เก็บของตรงนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ ใบหนึ่งยังได้นะฮะแล้วก็อาจจะใส่ใบเล็ก ๆ อีกนิดนึงนะครับอาจจะเป็นกระเป๋าสะพายอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่ใช้งานได้จริงๆ เอาไปจ่ายตลาดได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับแม้กระทั่งตรงนี้นะครับก็ยังมีตาข่ายนะฮะให้เราวางของเก็บได้อีกเช่นกัน และยังมีที่ชาร์จด้วยนะฮะตรงนี้ สิบสอง โวลต์นะครับสามารถที่จะชาร์จไฟได้อีกเช่นกันนะครับและคราวนี้วิธีการปิดนะครับก็ปิดลงมาเบาๆแบบนี้นะฮะ ช้าๆนะครับปึ๊บ แล้วก็กดลงไปนะฮะสองข้างนี้ก็จะล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงหน้านะครับจากปุ่มด้านในรถได้เช่นกันครับผม อันนี้นะครับก็จะใช้ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองครับ และยางตัวนี้เป็นยางโอ้โหเรียกว่าตัวโหดเลยทีเดียวของทางมิชลินนั่นเองครับผมคาร์บอนเซรามิกเบรกชัดเจนนะครับและเบรกคาลิปเปอร์คันนี้สเปคเป็นสีแดงต้องบอกเลยว่าโอ้โหโคตรตึง แล้วออปชั่นคาร์บอนนะครับไม่ได้จบเฉพาะลิ้นหน้านะครับตรงกระจกข้างด้านนี้ยังเป็นคาร์บอนอีกเช่นกันนะครับและ side skirt ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นคาร์บอนอีกเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ แต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของ Audi อาร์ แปด ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตาม คือนี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับเขาเรียกว่า side blade นั่นเองครับ ซึ่ง side blade เนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบ expose carbon แบบนี้นะครับ แต่จริงๆก็เลือกสเปคได้แหละครับว่าจะเลือกเป็น expose carbon แบบนี้หรือไม่ก็ได้นะครับ จะมีการ paint สีก็ได้ ซึ่งในรุ่นของ gen แรกนะครับก็คือ Type สี่สิบสอง นั่นเองเนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นเดียวกันเป็น side blade ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ แต่พอเขาดีไซน์รุ่นใหม่นะครับคือ Type โฟร์ เอส นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยอยากมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะฮะให้มันดูดีขึ้นไปอีกนะครับเลยแยกออกมาเป็น สอง ชิ้น คือชิ้นบนแบบนี้และชิ้นล่างแบบนี้นะครับรถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นหรืออะไรก็ตามจะไม่มี side blade แบบ Audi อาร์ แปด นะครับนี่แหละคือเอกลักษณ์ของเขาอย่างแท้จริงครับผมและตรงนี้นะฮะฝาถังน้ำมันโลโก้ อาร์ แปด ชัดเจนนะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้เรียกว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัว เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยแล้วรุ่นไหนเนี่ยมันคือตัว all wheel drive หรือตัว rear wheel drive all wheel drive ที่ว่านี่ก็คือตัว Quattro นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ดูปุ๊บแล้วรู้เลยนะครับว่านี่คือตัว Quattro หรือขับ สี่ นั่นเอง ก็คือเขาจะมี fixed wing เป็น carbon fiber แบบนี้นะครับ ซึ่งในตัวที่เป็น อาร์ แปด วี สิบ Performance อาร์ ดับเบิลยู ดี หรือตัว Rear Wheel Drive เนี่ยจะเป็น wing ที่สามารถหุบขึ้นหุบลงได้โดยการปรับไฟฟ้านั่นเองก็จะเรียบอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะไม่ได้เป็น Fixed Wing แบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการ wing ที่ aggressive อย่างนี้นะครับต้องจัดตัว Quattro ไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะมาเป็น standard ของเขาเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคันนี้ออปชันคาร์บอนเนี่ยเต็มจริงๆ จากจุดข้างบนตรงนี้ที่เป็น Fixed Wing Carbon นะครับข้างล่างตรงนี้ rear diffuser ทั้งหมดนะครับ exposed carbon อีกเช่นกันครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหหล่อจริงๆ และท่อตรงนี้นะครับก็จะเป็น sport exhaust ซึ่งในรถนะครับก็จะมีปุ่มปรับให้นะฮะสามารถที่จะกดปุ่มปุ๊บโอ้โหเสียงนี่มาทันทีนะครับ และในส่วนไฟหลังตรงนี้นะครับโอ้โหดีไซน์เขาสวยมากๆนะครับไฟเลี้ยวทางด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นกระพริบเฉยๆนะครับแต่ของคันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะสไลด์มานะฮะก็จะสวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็จะเป็นดีไซน์ของรถซุปเปอร์คาร์ในยุคใหม่นะครับเราก็จะเห็นมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น McLaren นะครับ เจ็ดหกห้า แอล ที เจ็ดสองศูนย์ เอส หรืออะไรก็ตาม พี วัน อะไรเงี้ยลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะพูดถึง engine ของคันนี้นะครับวิธีการเปิดฝาห้องเครื่องด้านหลังนะครับเขาซ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเปิดระบบไฟของ อาร์ แปด คันนี้ก่อนนะครับซึ่งก็กดปุ่ม start stop ตรงนี้นั่นเอง แล้วพอกดเสร็จเนี่ยนี่เขาซ่อนอยู่ตรงนี้ชอบมากๆเลยแอบไว้นะฮะ นี่ดึงขึ้น การเปิดของเขาเป็นเปิดแบบระบบอัตโนมัตินะฮะเราไม่ต้องเอามือนะฮะไปจับห้องเครื่องที่มันร้อนขนาดนี้ยิ่งเวลาไปซัดมานะฮะไม่ต้องห่วงเลยเอามือจับนี่มือพองแน่นอนอันนี้เขาก็คิดไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับผมคราวนี้นะครับมาดูขุมกำลังของเจ้า Audi อาร์ แปด วี สิบ Performance Quattro นะครับซึ่งคันนี้มาพร้อมกับเครื่อง ห้าจุดสอง ลิตร เอฟ เอส ไอ วี สิบ นะครับซึ่งเป็น เอ็น เอ ด้วยนะฮะในยุคนี้เราจะหารถที่เป็น เอ็น เอ เพียวๆเนี่ยยากมากๆและที่สำคัญเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน Lamborghini Huracan Evo เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับขับคันนี้มันคือ Lamborghini นั่นเองครับคันนี้นะฮะทำศูนย์ถึงร้อยในระยะเวลาเพียงแค่ สามจุดหนึ่ง วินาทีนะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง ห หกร้อยสอง แรงม้านั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สเปคดุเดือดมากๆนะฮะ ซึ่งคันนี้จะแรงกว่าในตัวของ Rear Wheel Drive นะครับ หรือตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะ ล้อหลังเนี่ยจะเป็น ห้าร้อยหกสิบ แรงม้าก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแรงกว่าประมาณ สี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ และให้ torque สูงสุดถึง ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้บ้ามากๆ และ top speed เขาสามารถทำได้สูงถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับผม และถ้าลองเปรียบเทียบนะครับสเปคของเครื่องคันนี้นะครับกับตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับของ Audi อาร์ แปด ถ้าเป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะช้ากว่านะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาทีนะครับซึ่งความรู้สึกก็คงจะต้องต่างกันแน่นอนนะครับแล้วก็ทำ top speed นะครับสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่คันนี้นะครับซึ่งเป็นตัว Quattro หรือขับ สี่ นะครับก็จะทำ top speed ได้สูงถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แล้วแต่ความรู้สึกนะครับบางคนก็จะชอบในลักษณะว่าเฮ้ยขับ สี่ เนี่ยล้อเนี่ยไปด้วยกันนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าที่จะมีอาการหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะก็สบายๆคุมรถได้ง่ายๆนะครับแล้วก็รถแรงๆแบบนี้ แต่บางคนอาจจะชอบการขับขี่ที่แบบเฮ้ยมีการแบบทำ power slide ได้ drift ได้นะครับก็อาจจะเลือกเป็นตัว rear wheel drive ไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่ก็จะเสียในเรื่องของ performance figure นะครับในเรื่องของความเร็วอะไรต่างๆ คันนี้ก็จะแรงกว่าตัว rear wheel drive นั่นเองครับผมและคันนี้นะครับเป็นรถที่จัดคาร์บอนออปชันเยอะมากๆนะครับนี่แม้กระทั่งห้องเครื่องตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคาร์บอนหมดเลยนะฮะคราวนี้ถึงเวลาที่จะปิดฝาห้องเครื่องตรงนี้นะครับวิธีการปิดก็ ตรงๆครับปิดลงไปแบบนี้เบาๆก่อนนะฮะ ปิดลงไปแล้วก็กดสองข้างก็จะล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าใช้งานง่ายได้นะครับแต่เสียดายนะครับเขาไม่มีระบบปิดอัตโนมัติ ถ้าเปิดอัตโนมัติและปิดอัตโนมัติได้ด้วยเนี่ยจะง่ายมากๆเลยทีเดียวครับผมคราวนี้นะครับมานั่งข้างในกันต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถซูเปอร์คาร์ที่เข้ามานั่งง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่การเข้ามานั่งเหมือนนั่งใน Lambo เลยเหมือน Huracan เป๊ะๆนะครับ feel จะไม่ไม่ได้เหมือนกับพวก Aventador หรือ Revuelto นะครับที่ค่อนข้างเตี้ยมากๆคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะแบบเป็น fine Nappa Sport Seat นะครับก็นี้จะเป็นหนังอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็น diamond stitching แบบนี้สีแดง โอ้โห โคตรหล่อเลยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้ สิบแปด ทิศทางเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆ ไม่ดิบเลยนะฮะพวงมาลัยอันนี้ก็เป็นพวงมาลัย สาม ก้านนะครับ ซึ่งมีโลโก้ อาร์ แปด อยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ชัดเจนเลยว่ารถที่คุณขับไม่ใช่ Audi ธรรมดา แต่เป็น Audi อาร์ แปด ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ตัวท็อปของเขาเลยทีเดียวครับพวงมาลัยตรงนี้นะฮะก็จะมี multifunction นะครับ มีปุ่มเต็มไปหมดเลยนะฮะ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายวิธีการปรับโหมดนะครับ กดที่ปุ่มที่ชื่อว่า Drive Select ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยอาจจะมีโหมดต่างๆนะครับ ก็จะมีโหมด Dynamic โหมด Individual นะครับ Comfort นะครับ โหมด Auto มีหมดเลยทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะไปโหมดที่โหดที่สุดของเขานะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ เป็นโหมดที่เป็นรูปธงแข่งนะครับ กดลงไปนะครับ อันนี้เขาจะเรียก performance mode นะครับ ซึ่ง performance เนี่ยจะแบ่งออกเป็น performance แบบเนี่ยถ้าหมุนไปนะฮะ ก็จะมี dry มี wet แล้วก็มี snow นั่นเองครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะขับลง track เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม start stop engine ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกับ Lamborghini ที่จะอยู่ตรงกลางแล้วเราก็จะต้องเปิดขึ้นมาเหมือน fighter jet นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะฮะให้เพื่อนๆฟังเสียงกันเล็กน้อยนะครับ และเดี๋ยวจะดูกันว่า paddle shift ของคันนี้มัน work เหมือนซูเปอร์คาร์ปกติไหมนะฮะ ผมสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับ โอ้เสียงมาแล้วนะฮะ ดูเดือดมากๆเลยครับ ลองเข้าเกียร์นะฮะ ถ้าดันไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเข้าเกียร์หนึ่งเลยนะฮะ ก็ใช้เหมือนซุปเปอร์คาร์ทั่วไปเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าดึง paddle shift พร้อมกันเนี่ยจะเข้าเกียร์ N ได้หรือไม่นะครับนี่อ่าดึง paddle shift พร้อมกันก็เข้าเกียร์ N ได้อีกเช่นกันนะครับผม แต่เราสามารถกดเกียร์ P ได้นะครับ กดจากตรงนี้ก็จะเข้าเกียร์ P ได้นะครับ คือคันนี้สามารถใช้ระบบเกียร์ได้ สอง แบบ คือใช้ paddle shift ตบขึ้นเข้าเกียร์หนึ่งเลย หรือจะเข้าเกียร์ D นะครับ กดลงมาตรงนี้ก็เข้าเป็นเกียร์ D ได้เลยนะครับ ก็ได้เช่นกัน หรือดันขึ้นนะฮะ นี่ดันขึ้นหนึ่ง step จะเป็นเกียร์ N นะครับ ดันสูงสุดจะเป็นเกียร์ R นะฮะ และคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคาร์บอนเขาจัดเต็มนะครับ นี่ตรงช่องแอร์ตรงนี้นะครับคาร์บอนนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้ทั้งหมดนะครับคาร์บอนนะครับ ด้านข้างตรงนี้ช่องแอร์ตรงนี้คาร์บอนอีกเช่นกันนะครับ ตรงไหนก็ใส่คาร์บอนได้ใส่หมดนะฮะ และตรงนี้นะครับตรง gauge cluster ตรงนี้ทั้งหมดนะครับยังเป็นคาร์บอนอีกนะฮะเส้นตรงนี้นะฮะซึ่งทำให้ผมนึกถึงอะไรนะครับนึกถึง Bugatti Chiron ไปเป๊ะเลยเนี่ยการดีไซน์ตรงนี้ของเขาอ่ะจะมีความคล้ายนะฮะกับ Bugatti มาก Quattro ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่แน่ใจนะว่าคันนี้มันรุ่น Rear Wheel Drive หรือ Quattro นะครับซึ่งเป็นขับ สี่ ชัดเจนคันนี้คือขับ สี่ ตรงนี้มี Glove Box นะครับเก็บของได้นะฮะก็ถือว่าที่เก็บของใช้งานได้และการปรับองค์ปรับแอร์นะเป็น knob แบบนี้นะครับหมุนง่ายได้มากๆเลยฮะอันนี้ก็จะปรับระดับของพัดลมนะครับอันนี้ปรับอุณหภูมินะครับปรับขึ้นปรับลงแล้วก็อันนี้ปรับทิศทางของแอร์นะครับอันนี้คือ Hazard Light นั่นเองครับอันนี้ก็จะมี parking sensor นี่ปิด traction control นะครับแล้วก็ auto start stop เนี่ยก็กดตรงนี้ได้นะครับคันนี้มันจะมีข้อเสียอยู่แค่ไม่กี่จุดครับคือจุดนี้ที่ผมเห็นคือการควบคุมทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ center control ตรงนี้ได้สำหรับคนขับเนี่ยไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นอ่ะเพราะคนขับก็จะมีหน้าจอ แต่เพราะคันนี้มันไม่มีหน้าจออยู่ตรงกลางตรงนี้มันเกิดปัญหาครับว่าสำหรับ passenger หรือผู้โดยสารนะครับและเขาต้องการที่จะ control โอ้โหต้องบอกเลยว่า เอส ที โอ แอบได้ยินนะเสียงลั่นมากๆเลยนะฮะตกใจเลยทีเดียวนะครับโอเคกลับมาคันนี้กันต่อนะฮะเวลาปรับ control ทุกอย่างนะครับปรับตรงนี้ผู้โดยสารนะปรับได้ แต่เขาไม่เห็นหน้าจอเพราะหน้าจอไม่มีตรงกลาง ดังนั้นหน้าจอมันอยู่ตรงนี้แค่จุดเดียวเลยอยู่ตรง gauge cluster ถ้าจะ control อะไรคนขับเท่านั้นที่เป็นคนเดียวที่เห็นได้นะฮะอาจจะเป็น pain point ของ อาร์ แปด คันนี้อยู่จุดเดียวที่ผมเห็นเลยนะครับนอกจากนี้นะครับตรงนี้ยังมี storage space นะครับและตรงนี้สามารถชาร์จได้แบบ wireless นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี ให้เสียบได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้คืออะไรเพื่อนๆอาจจะสงสัยเปิดออกมานะครับกดเปิดมันคือ cup holder ครับ มันจะมีข้อเสียอยู่เรื่องเดียวเลย คือตรงนี้ถ้าเกิดแก้วเขาสูงมากเนี่ยจะใส่ไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะ เพราะมันจะติดกับตัวฝาปิดนะครับ แต่แก้วด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าฝาปิดจะไม่โดนนะครับสำหรับ storage space เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีตะข่ายตรงนี้นะฮะ สามารถเก็บของเก็บของได้ แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้ พอมีที่เก็บของวางของได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ ก็เรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่สามารถเอามา daily ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันเลยนะตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้ว และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเอาคันนี้ออกไปซัดกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ออกไปซัดกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะเอา อาร์ แปด คันนี้ออกไปซิ่งแล้วนะครับ คันนี้ตัว All Wheel Drive ซะด้วยหรือตัว Quattro นั่นเอง ไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่โหรถมาพร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราก็มากับพี่อาร์ตนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับ
พี่อาร์ตจะมาขับให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสับกันขับนั่นเอง เดี๋ยวมาดูลีลาพี่อาร์ตก่อนนะครับว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผม
สบายสบาย
ครับผม ตอนนี้เอา โหมดอะไรอยู่ครับผม
อันนี้โหมด dynamic ครับ
Dynamic นะครับ ไปกันแล้ว เดี๋ยวพี่อาร์ตจัดให้นะครับผม วันนี้เราอยู่ใน อาร์ แปด
วันนี้รถเยอะนิดนึง
รถเยอะหน่อยนะครับ โอ้ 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 my god โอ้โห shit โอ้ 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 my god โอ้ โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย โอ้ โอ้ my god shit โอ้ my god โอ้โห โคตร โคตรแรงและโคตรน่ากลัวมาก โอ้ โอ้ เหงื่อออก เหงื่อออกไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ โหดจริง ๆ ครับ ต้องพูดเลยว่าโหดจริง ๆ performance ของ อาร์ แปด วี สิบ performance คือแบบบ้าไปแล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god อ่า โอ้ โอ้ โอ้โคตรเกาะจริงๆไม่มีหลุดเลยนะครับพี่อาร์ต
ใช่ครับ ใช่ด้วยความเป็น quattro
ครับ โอ้
เป็นรถที่ขับแล้วมั่นใจได้
มั่นใจได้เลยนะครับ
ใช่
Quattro ขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้ ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ โอ้ นั่งแล้วแบบเหงื่อออกเลย โอ้ โอ้ผมพูดเลยครับว่าตอนนี้เหงื่อออกอย่างหนักเลยนะฮะ เหงื่อออกไม่ใช่แหละ คือแอร์ก็เย็นนะครับ แต่มันเครียดครับ มันเครียดเลย สนุกจริงๆฮะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผมคราวนี้เดี๋ยวสับกันขับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองขับดูนะครับโอ้ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด dynamic โอ้โหกระบะควันโอ้โหขับ โอ้ my god ว้าว โอ้โหเนี่ย downshift ปุ๊บเนี่ยโอ้โหคมจริงๆฮะคันนี้เนี่ยคือเข้าโค้งนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ คือเสียงเครื่องนี่คือ Huracan เป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนเป๊ะเลย เวลาตอนผมขับ Huracan ไม่ว่าจะเป็น Evo Evo Rear Wheel Drive นะครับ เอส ที โอ Tecnica นี่คือเสียงแบบนี้เป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นนี่คือ feeling ของการขับ Lamborghini ในร่างของ Audi อาร์ แปด นั่นเองนะครับ คือถ้าคุณอยากเป็นโทนี่สตาร์คมาคันนี้ก็มาคันนี้เลยนะครับโหต้องบอกเลยว่า เป็นรถซูเปอร์คาร์ที่ทั้งหล่อและขับได้เยี่ยมนะฮะ เดี๋ยวเรารอหาจังหวะนิดนึงนะครับ รอหาจังหวะก่อน ถ้าตรงไหนโล่งๆเราก็ค่อย ไปสักเกียร์สองเกียร์นะครับ โอ้ยกระบะนี่ โอ้กระบะสองคันนี้จี้กันสุดๆเลยฮะ โอ้ควันนี่สุดๆทำเพื่อนพร้อมนะครับ ไปกันเลยครับ โอ้ my god โอ้โห ให้เขาไปก่อนแล้วกัน ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับเขาเท่าไหร่ ไปกันเลย โอเค ไปก่อน ไปครับ โอ้ my gosh เยี่ยมจริงๆครับ ต้องพูดเลยว่าเยี่ยมจริงๆ เป็นรถที่ performance คือมาเต็มมากๆเลยนะฮะคันนี้ นี่คือ อาร์ แปด วี สิบ Performance Quattro ครับ ชื่อเต็มของเขานะฮะ Quattro ก็คือขับสี่นั่นเอง คุณรู้ได้เลยว่าขับสี่ยังไงคุณก็ปลอดภัยครับ แต่ก็เราก็ไม่ควรจะไปขับอะไรที่มันรุนแรงจนเกินไปนะครับ อ่า เดี๋ยวหาจังหวะหน่อยนะฮะ โอ้ my god smooth มาก โอ้ smooth มากๆนี่ ฟังเสียงปุ๊ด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 นี่ โอ้โห backfire มาเต็มๆเลยนะครับ เป็นรถที่ smooth จริงๆครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ หลงรักเลยนะฮะกับ อาร์ แปด คันนี้ ชอบมากๆ โอ้โห สุดยอด ต้องพูดเลยว่าพอเรามีพื้นที่นิดนึงฮะ เราจะรู้เลยว่าคันนี้มันคมขนาดไหนที่เราสามารถที่จะเลื้อยไปได้เลยนะครับด้วยความที่คันนี้คือรถจะเกาะถนนมากๆ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับว่าท้ายจะออกถ้าเราไม่ได้ขับแบบโหดจนเกินไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าท้ายจะออก โอ้โห ก็เป็นรถที่ที่ถือว่าคุมได้ดีมากๆ โอ้โห เนี่ย feeling นี่คือขับ Lamborghini เลย มันคือ Huracan เป๊ะๆเลย เป๊ะเลยนะครับ แต่ขับสบายต้องพูดเลยว่าไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายเท่าไหร่นะฮะ และช่วงล่างก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ที่เซ็ตมาไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ ชัดเจนครับ ถ้าคุณเป็นสายที่ชอบ Lambo เนี่ย เครื่อง วี สิบ เอ็น เอ ที่มันณวันนี้มันหมดแล้วเนี่ย คุณมาคันนี้หรือ Lambo ก็ได้ ได้ทั้งคู่ แต่ถ้าคุณจะเอาความ rare เลยเนี่ย คันนี้ rare กว่าแน่นอน การันตีเลยครับ และ วี สิบ เอ็น เอ จะไม่มีใน อาร์ แปด อีกต่อไป แล้วตอนนี้ อาร์ แปด ที่เขาบอกกันว่าจะมีรถไฟฟ้ามาแทนก็ยังไม่เกิดขึ้น เท่ากับว่านี่คือ อาร์ แปด รุ่นสุดท้ายอย่างแท้จริง และมันจะไม่มีอีกแล้วครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มาได้เลยครับที่ Target Car Center Thailand ครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ PB Supercar นะครับ ที่อยากเห็นผมรีวิวซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์คันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างกันได้เลยนะครับ ผมพร้อมจัดให้แน่นอน ไม่จำเป็นเฉพาะในไทยนะครับ ต่างประเทศได้หมดนะครับ ผมพร้อมจัดให้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ